ลือสนั่นแม่ลิซ่า BLACKPINK เตรียมฟ้อง แฮชแท็ก คลับเฮ้าส์ toxic วิจารณ์แรงลูกสาว ล่าสุดมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาเผยข้อความว่าแม่ลิซ่าดำเนินคดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนเรื่องของกฎหมายแล้ว พูดชื่อลิซ่าเจาะจงเป็นศิลปินเกาหลีที่มาจากอีสาน และพูดจาเสียหาย มันคือระบุเฉพาะเจาะจง มันจะมีลิซ่าไหนอีกที่เป็นศิลปิน ฮัลโหล แล้ววันนี้มาบอกว่ากูอาจจะหมายถึงควายที่ชื่อลิซ่าก็ได้ กำหมัดไม่รอด โชคดีนะจ๊ะ แฮชแท็ก คลับเฮ้าส์ toxic ซึ่งอย่างไรก็ตาม ทวิตข้อความดังกล่าวยังไม่มีแหล่งข่าวที่ชัดเจน ทางนี้จากข้อมูลย้อนไปเมื่อปี สองห้าห้าหนึ่ง วาย จี Entertainment ค่ายเพลงชื่อดังของเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นต้นสังกัดของสาวลิซ่า เคยฟ้องดำเนินคดีค่ายเพลงในประเทศไทยมาแล้ว บริษัท อาร์ เอส จำกัด หลังถูกละเมิดลิขสิทธิ์มิวสิกวิดีโอเพลง I'm Sorry ของศิลปิน กัมมี่ สังกัด วาย จี Entertainment เป็นมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ